ถึงเวลาของคอลัมน์หมายเลข 7 นะคะ ต้อนรับคุณสมโภชน์ โตรักษาพี่โพชสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คอลัมน์หมายเลขเจ็ดครับ ขอเริ่มที่พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เกี่ยวกับการรักษาความแผ่นความยุติธรรมในแผ่นดินครับวันนี้ความว่า พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร กฎหมายนั้นไม่ใช่ตัวความยุติธรรม เป็นแต่เพียงเครื่องมืออย่างหนึ่งสำหรับใช้ในการรักษาและอำนวยความยุติธรรมเท่านั้น การใช้กฎหมายจึงต้องมุ่งหมายใช้เพื่อรักษาความยุติธรรม ไม่ใช่เพื่อรักษาตัวบทของกฎหมายเอง และการรักษาความยุติธรรมในแผ่นดิน ก็ไม่ได้มีวงแคบอยู่เพียงแค่ขอบเขตของกฎหมาย หากต้องขยายออกไปให้ถึงศีลธรรมจรรยา ตลอดจนเหตุและผลตามความเป็นจริงด้วย พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สอบไล่ได้วิชาความรู้ ชั้นเนติบัณฑิตยสภา สมัยที่ สามสิบสาม ณ อาคารใหม่สวนอัมพร วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สังคมไทยจะสงบสุขได้นั่นก็ด้วยความยุติธรรมในแผ่นดินนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
มาถึงในส่วนของหยุดขายเสียงจุดเปลี่ยนประเทศนะครับ ถือว่าได้รับเกียรตินะครับจากทางประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยตอบรับตามที่ทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยเชิญมาร่วมกันรณรงค์กับโครงการของทางช่องเจ็ดของเรา
ค่ะ
นะครับ วันนี้ก็จะมีในส่วนของที่เกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดวิธีการรณรงค์ของทางคุณสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย รวมไปถึงรองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ คุณสิริพงษ์พฤทธิพันธ์ และก็เด็กน้อยนะครับ ซึ่งคุณพ่อเขารักความเป็นประชาธิปไตย แล้วก็ส่งเสริมปลูกฝังแนวคิดให้กับทางลูกของเขา นั่นก็คือ น้องหมากเด็กชายธนพิพัฒน์ลิ่มวัชรกุลครับ ลองไปฟังเสียงของทั้งสามท่านดูนะครับว่ามีหลักคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการหยุดขายเสียงจุดเปลี่ยนประเทศครับ
ค่ะ
การขายเสียงถือว่าเป็นการบ่อนทำลายประเทศอย่างรุนแรง เศรษฐกิจของประเทศเราไม่สามารถฟื้นได้ ถ้าเรายังขายเสียงกันอยู่ คอร์รัปชันจะเข้ามาอย่างมากมาย เพราะทุกคนยังขายเสียงอยู่ ทุกคนจะแสวงหากำไรจากผลประโยชน์ของท่านเอง ไปสู่การเมือง การเมืองก็จะแสวงหาผลประโยชน์ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเราไม่มีโอกาสเจริญอย่างแน่นอน ขอความร่วมมือเถอะครับ อย่าขายเสียง หยุดขายเสียงเพื่อประเทศชาติของเราครับ หยุดขายเสียงจุดเปลี่ยนประเทศ
หยุดขายเสียงจุดเปลี่ยนประเทศ
ถ้าผมมีสิทธิเลือกตั้ง ผมจะไม่ขายเสียง หยุดขายเสีย งจุดเปลี่ยนประเทศ
ทั้งสามท่านเลยนะครับมีมุมมองโอ้โหน่าคิดแล้วก็ชวนให้คนไทยทุกๆคนเจ้าของสิทธิในการเลือกตั้งอบต.ทั่วประเทศในวันอาทิตย์ที่
อืม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับมาถึงในส่วนของทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับถ้าจะพูดถึงในเรื่องของงบประมาณที่เขาได้รับสนับสนุนจากทางพูดง่ายจากทางส่วนกลางเนี่ยถือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยที่เขาจะใช้ในการพัฒนาพื้นที่ของเขาเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ย ถูกแบ่งโดยนโยบายของรัฐบาลถ้าถามเรื่องนมโรงเรียน เบี้ยของผู้ชราผู้พิการ สิ่งเหล่านี้คือนโยบายของรัฐบาลคำถามเมื่อบวกรวมเข้าไปในงบประมาณที่จะไปสนับสนุนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกิดปัญหาครับเพราะว่างบประมาณส่วนนี้ถูกแบ่งออกไปทำให้การพัฒนาในพื้นที่ทำได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาก็เลยสะท้อนปัญหาว่า อนุมัติงบประมาณมาให้เขาแต่แฝงมาด้วยโครงการของทางรัฐบาลอย่างนี้ว่าไม่ถือเป็นประชาธิปไตยแล้วที่สำคัญทำให้การพัฒนาเนี่ยมันไม่เต็มไปตามไอ้เขาเรียกประสิทธิภาพในการพัฒนาพื้นที่ให้กับทางประชาชนอีกหนึ่งข่าวดีครับที่คุณอนุวัฒน์ได้พูดไว้ทางกกต.เองได้มีการเชิญชวนรณรงค์
อืม ค่ะ
ให้กับประชาชนเจ้าของสิทธิที่จะมีการหย่อนบัตรทั่วประเทศในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ครับเขามีแอปพลิเคชันตาสับปะรดนะครับที่สายด่วนนะครับผมบอกอย่างนี้เลยครับสายด่วน
ค่ะ
หนึ่งสี่สี่ นะครับ หนึ่งสี่สี่สี่ คุณผู้ชมสามารถแจ้งเข้าไปได้นะครับ
ค่ะ
พบเห็นการทุจริตเลือกตั้งของอบต.ในทุกรูปแบบท่านจะได้รับเงินเนี่ยค่าแจ้งเบาะแสแต่เขามีเงื่อนไขแบ่งเป็นสี่ระดับด้วยกัน
อืม ค่ะ
ถ้าหากสามารถแจ้งเบาะแสแล้วทำให้กกต.สั่งเลือกตั้งใหม่ท่านได้ สองหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งแสน บาท
อืม
ระดับที่สองถ้าสามารถทำให้กกต.ระงับการใช้สิทธิ์รับสมัครของผู้สมัครได้ท่านได้ถึงอะไรไหมครับ สองแสน บาททีเดียว
อืม
ยิ่งถ้าทำให้ศาลฎีกาหรือศาลอุทธรณ์มีคำสั่งให้เลือกตั้งใหม่ได้ท่านได้ถึงอะไรไหมครับ สี่แสน บาท
ค่ะ
และสุดท้ายครับถ้าทำให้ศาลฎีกาหรือศาลอุทธรณ์เพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งที่ทุจริตได้ท่านได้ถึง ห้าแสน บาทเลย
อืม
ย้ำกับทางคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าท่านจะทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีสำคัญอย่างยิ่งความปลอดภัย
ค่ะ อืม
ข้อมูลของท่านทุกๆท่านที่ส่งถึงกกต.เป็นความลับครับแต่ว่าในการสื่อสารกับทางกกต.ต้องย้ำคุณผู้ชมอย่างนี้ครับความปลอดภัยของท่าน เป็นเรื่องสำคัญอย่าให้ในพื้นที่รู้ถ้าท่านจะทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีผมเชิญชวนครับ ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในแผ่นดินไทยนี้นะครับถ้าหากว่าจะเกิดขึ้นได้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้วันอาทิตย์เลือกคนดีเข้าไปเป็นผู้แทนไม่ว่าจะเป็นนายกอบต.หรือสมาชิกอบต.ทั่วประเทศหมดเวลาแล้วแต่ว่าในเรื่องของการรณรงค์เราทำต่อเนื่องนะครับตลอดไปเรื่องของหยุดขายเสียงจุดเปลี่ยนประเทศครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ใครมาซื้อเสียงเราก็ไม่ขาย
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
เออนะคะ
ครับ
ครับ
อืม
วันนี้ขอบคุณพี่สมโภชน์มากนะคะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ